อยู่คอกชายอิสระครับมื้อนี้ ชายอิสระยูทูบเบอร์และควายงาม เป็นยูทูบเบอร์คือกัน แล้วก็เลี้ยงควายงามคือกัน นี่จะตัวดีๆเด้ของเพิ่น พี่ลูกเพชรลำโขงอ่ะ เป็นได มาถ่ายตั้งแต่งวดแล้วนี่ก็แววมาดี อันนี้บอส โดนเติบแล้วเด้บ่ได้มาหาชายอิสระ อย่างไงเลยบัดนี้
ครบปีพอดี
ครบปีแล้ว
ครับ ตอนเข้ามาไทยมันนั่นเขาจะได้สามเดือน
อืม
อันนี้มันก็เจ็ดเดือนที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ประมาณปีน่ะ
โอ้ งามแห้งลูกเพชรลำโขงพี่น้อง ผู้ใดถามหาผลงานเพชรลำโขงนี่แหล้ว ยางจังนี่แหล้วนี่ พูดอะ เบิ่งกระดูกแข้งขาเนี่ย
เนี่ยหนังดีจะหน่อยครับตัวนี้ เมื่อสวนเข้า
เพิ่นงามตั้งแต่น้อย
มีต้นตะไคร้มันเพราะมันเป็นเพียกคนใดเพียกเป็นไป
นี่แหล้ว คักอยู่แล้ว
เนอะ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 
โทษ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 เบิ่งเล็บเบิ่งขาเนี่ยพุ่นน่ะ โอ้สมพอพันค่าตัวเจ็ดล้านตัวละเนาะ
ครับ
จ่ายลูกอ่ะ
เป็นไงครับเป็นของผมอยู่เนี่ยหนังมาจะหน่อย
เก่งของเพิ่น นี่ครับลูกตัวใดนี่
ตัวนี้ลูกเบิ่มครับ
ลูกเบิ่มพันล้าน โอ้ โอ้มีแต่ควายงามๆเด้อพี่น้องเลยคอกชายอิสระก็ได้ พี่แม่พันธุ์กับเบือยักษ์เลยแหล้ว
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้า
พูดน่ะ
คลอดลูกกันเพชรสยามได้ยี่สิบกว่ามือลูกมันไข่ผมบ่เอาเขาห่มมันน่ะ มันตากฝนลูกมันเลยตาย
อืม โอ้ลูกตายบ่
แม่นครับ
อ๋อลูกเพชรสยาม
หมอปศุสัตว์เพิ่นมามาตรวจมาหยังให้เพิ่นเพิ่นบ่เชื่อว่า ไอ้ ควายเกิดยี่สิบกว่ามือ
อืม
มันใหญ่หลาย
ใหญ่หลาย
ครับ
โอ
มันสู้งคักนะ
พ่อแม่เพิ่นก็โครงสร้างใหญ่คัก
ตอนที่มันล่มตอนที่มันนั่นไข่ว่าแม่นมันเก่าสิบเส้นหมดเลยครับ
อืม โอ้เสียดายเนาะลูกเพชรสยาม
ออกลูกมากขาขาบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่าสูงสูง
อืม
ดอกเขานี่โอ้ว่าแม่นอันนี้เหรอครับใหญ่อีหลี
อืม พูดน่ะ
แม่พันธุ์ก็ใหญ่เนาะ
ปัดถู
ร้อยห้าสิบห้า
แม่พันร้อยห้าสิบห้า โครงสร้างนี่บักอย่างคักเลยพูดน่ะพี่น้องเบิ่งแม่ พูดน่ะ ปัดถู
หันมันอยู่ในบวกเนาะ
อืม ขึ้นโพดมาแล้ว ห่วยสุดเล่นกล้องได้แล้ว พูดน่ะ เบิ่งเนี่ย โอ้แม่พันธุ์ใส่ยักษ์ของชายอิสระ
ร้อยห้าสิบห้าฟันแท้สองคู่
ร้อยห้าสิบห้า
ได้ลูกตัวเดียวเหรอครับได้ไม่ได้เลี้ยงซ้ำ
โอ้เลยบ่ได้เลี้ยงลูกเพชรสยามช่วย นี่พอพัน พอพันนี่จังถาเบิ่งคลิปเต็ม ในช่อง BOY TC ส่องโลกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งว่าเราก่อเป็นจังใด พูนอยู่ฝุ่นลูกเพชรสยาม
แม่นครับ
ไปพี่น้องสิพาไปเบิ่งลูกเพชรสยาม นี่ที่เด็ดเฮานี่ ลูกเพชรสยาม ตัวเมียบ่ครับ
ตัวเมียครับ
ปะทู พูดนะพี่น้องเบิ่งแม่ เพชรสยามนี่บ่ต้องห่วงหรอกครับ
บอย
การใจลูกนี่
บอยที่ซี่เคยมาไทยตอนที่เพิ่นอยู่ในท้อง
เคยมาทายแม่เพิ่นตอนเพิ่นอยู่ในท้อง
แม่นแม่นตอนตอนนี้อยู่ในท้องครับ
พูดนะ โอ้เชื่องคักเนาะ
เครื่องครับอยู่นี่เครื่องวัตถุตัว
<laughs> ควายเราอุทัยนี่ หายห่วงครับ ความเชื่องนี่
เครื่องมัดติดตัวครับอยู่นี่
เพชรสยามกับห่วยเดี๋ยวนี้ก็สูงร้อยแปดสิบละ พันธุกรรมเพิ่นน่ะ
หัวนี่ง่ายกว่าหมดนึง
ใจลูกออกมานี่โอ้ คือคักแท้ละอีหละ หกเดือนวันนี้แม่
ครับหกเดือนใหญ่ครับผมว่ามันเป็นร้อยสามสิบเลยนี่ท้ายร้อยสามสิบเลยนี่
พูดเถอะ บ่ครับ
ครับร้อยท้ายนี่ร้อยสามสิบเลย
ท้ายร้อยสามสิบละ
แม่น
เชื่องคัก
หกเดือนครับหกเดือนท้ายร้อยสามสิบแล้ว
โอ้
สามสิบกว่านะอืม ไม่ร่วมเลยนะ
นี่ครับพี่ผู้ใหญ่แคทถ้าดูคลิปนี้อยู่ มาเยี่ยมลูกสาวหน่อยครับ ลูกสาวเพชรสยามวัยหกเดือน โอ้ใหญ่เลยครับ
ท้ายร้อยสามสิบ สามสิบบวกครับ
ท้ายร้อยสามสิบกว่าแล้ว พุทโธ
นาถึงยี่สิบแปดนี่นะครับ
สู้นะ
เกิดจากแม่ร้อยสี่แปดนี่ละ
นี่บ่ครับแม่เพื่อน
ตัวนี้ครับตัวนี้
ตัว
BOY TC เคยมาท้ายแต่ตอนมันท้องหมดละ
โอ้ตัวขาวๆนวลๆนี่
ครับตอนนั้นไอ้แม่บอกไอ้เจ้าเพชรลำโขงนั่น
โอ้ตัวนี้เป็นแม่ของเจ้าเพชรลำโขง
คือควายมันนี่เป็นควายลูกลูกปีดลูกคอก
ครับ
เข้าผสมเองอยู่ในคอกน้ำเชื้อเข้าซื้อ
ผสมเอง breeding เอง
ครับ
ซื้อน้ำเชื้อมาทำ โอ้ประสบความสำเร็จได้เนาะใช่อิสระนี่ถือว่าเฮ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยนี่ ร้อยสี่สิบแปดโอ้แม่พันธุ์ใส่ใหญ่ถึงใหญ่ถึงยาวถึงหนาถึงลึก
จ้อยครับมันเห็นนมลูกด้วย นี่แหละแม่เพชรลำโขงกันละ
แม่อันตัวเพชรลำโขง
แม่ครับ
ที่เฮาทายก่อนหน้านี่ ตัวเมียหัน แม่ก็โอ้แม่พันธุ์ งามเลยล่ะ หนังหนาซาใหญ่ เพิ่นก็เลยจ่ายลูกดีพอบวกกับพ่อ เพชรลำโขง ก็เลยใหญ่คัก เพชรลำโขงก็ห่วย ร้อย เจ็ดสิบเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดไปละเดี๋ยวนี้ นั่นก็ใหญ่คัก
นมดีทุกตัวครับ
น้ำนมดี เนี่ยบรรยากาศ
นี่แล้วไงไปเนาะ
งามๆ
เพื่อหน่อยก็ไงไปเดี๋ยว
โอ้ใหญ่คักอยู่ดิ ควายหกเดือนน่ะ
เนี่ยไงก็คุยปีเพิ่นน่ะอยู่ข้างๆกัน
<laughs> ใหญ่ก็ควายปีหนึ่งของเพิ่น
ไงก็คุยปีหนึ่ง
นี่คำว่าพันธุกรรม
ครับ
คันแม่นขายเนื้อนี่ว่าจังใดก็ได้หลายกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันว่าสิขายเนื้อหรอกวะ
การพัฒนาก็อิงควายใหญ่น้ำ
ครับ
อิงเนื้อน้ำเนาะครับเนาะ
ครับผม
ได้โครงสร้างดีได้กล้ามเนื้อดีมันก็ขายได้ราคาดีก็นะ
ครับ
ในระยะเวลาที่เขาเลี้ยงทอกัน
ครับ
อัตราการแลกเนื้อมันดีกว่ากันเนาะ
อืม คันแม่นออกมาเป็นงามๆจังซี่ห่วย หลักแสนนี่ ยืนพื้นรวดเร็ว
ครับพี่น้องเพิ่นก็ขอจองอยู่ครับตอนนั้นตอน BOY TC มาไทย
ครับ
ขอจองแต่ว่าผมบอกว่าว่าท่านเห็นตัวจักสิจองว่างได้แล้ว
<laughs> ที่จองอยู่ในท้องพุ่นน่ะ
จองในท้องครับ
โอ้เห็นแม่ได้เนาะ
แม่นครับเราก็เพิ่นเห็นลูกตัวก้อนเด้
โอ้เห็นลูกก่อนหน้านี้
ครับเห็นลูกตัวก้อน
ขอจองมาติ
ตัวพี่สาวตัวแรกเพิ่นก็พูนลูกสร้างอุดรสูงร้อยห้าสิบครับ
โอ้อยู่พุ่นน่ะ
แม่นครับ
ลูกสร้างอุดร
แม่นครับ
สูงร้อยห้าสิบ
นี่เกิดจากแม่นี่แหละ
โอ้ มีแต่ควายดีๆควายงามๆเด้อคอกชายอิสระพี่น้อง มาเบิง มื้อนี้ก็มาอัปเดตพ่อพันธุ์ครับเดี๋ยวถ้าเบิงคลิปเต็มในช่อง BOY TC สองโลกโลดก็สิเปิดผสมรายละเอียดเดี๋ยวพบกัน ที่ช่องเลยครับผม สวัสดีครับ